จ้าสบายดีเดอ้อมือนี้เฮาก็มาอยู่กับอาจารย์โทนี่เนาะมีน้องชายคนนึงถามเข้ามาว่าเราอยากเบิ่งคลิปสอนสะบัดข้อมือนี่ก็บเบิ่งตามคลิปนี้เลยเด้อเนาะอันนี้เป็นสร้างกี่น้อยเนาะซอยเร็วอยู่ห้านอาจารย์โทนี่เลยเดอ้ออ่าตัวนี้หลังจากอาจารย์โทนี่สอนเทคนิคในการสะบัดข้อมือให้เพิ่นแล้วเพื่อนก็เหตุงานพิวเลยเนะเาะเฮา,าจะสะบัดแต่ข้อมือเนาะสังเกตว่าเฮาจะสะบัดขอดแต่ข้อมือเนาะ ให้มันพิวๆนะิเนาะฝึกสะบัดเนาะพวกเราต้องฝึกสะบัดข้อมือเด้อเนาะในการใส่ฟันห้องเขาต้องฝึกสะบัดข้อมือให้มันพิวๆนะิเนาะเบิ่งเบิงคลิปตัวนี้แล้วไปฝึกสะบัดข้อมือกันเนาะลิ้นตะข้อมือเนาะเห็นบ่ข้อมือจะสะบัดโยกๆยกขึ้นเนาะไปตามจุดที่เขาต้องการมันจะเสื่อมกันเกินว่าเฮ็ดให้ทุยมันเสื่อมกันได้ง่ายไวขึ้นเนาะตัวนี้ ันนี้เป็นสร้างอยู่ประจํายูฮันนําอาจารย์โทนี่เนาะตัวน,นี้เป็นมือขวาอาจารย์โทนี่เลยอาจารย์โทนี่ก็สอนเทคนิคล,ลายอย่างให้เพิ่นเนาะตอนนี้งานเพิ่นก็จะละเอียดขึ้นหลายเติบแล้วเนาะใกล้สิสมบูรณ์ละใกล้สิเต็มร้อยละฝีมือเพิ่นก็นตัดผมได้งามหลาเนะาะสร้างกี่น้อยผูใดอยากรอแล้วมาใส้บริการได้เลยเด้อเนาะยูฮัานอาจารย์โทนี่ตัดผมซายเนาะอ่าตัวน,นี้ก็ฮอดขั้นตอนเพิ่นตัดแล้วลวเพิ่นก็ซอยผมบางเฉงเลยเนาะ ซอยผมให้อ้อมหัวเลยเนาะซอยผมอ้อมหัวหทั่วหัวเลยตัวนี้จะเป็นเปิดข้างเนาะเปิดข้างสูงทั้ง3ด้านเลยแล้วก็ตัดซอยสั้นเนาะลูกค้าจะจะสร้างให้ซอยสั้นเนาะตัวนี้ผมจะค่อนข้างสั้นเนะี่ยกับมะกับหน้านี่เนาะอากาศฮอนเขาตัดผมสั้นเนี่ยกัจะหให้เขาเย็นขึ้นเนาะผูได้ยากตัดทรงนี้เห็นคลิปนี้กัมาตัดหันอาจารย์เท่าน,นี้ได้เลยเนะะยาะหลังจากนั้นก็เซตผมรอเลยเนาะ าแล้วแล้วตัวนี้เนาะลังจากที่เขาตัดเรียบร้อยแล้วลูกค้าก็ออกมารอเลยเนาะรอกิ้งเลยผู้ใดอยากรอนี่มาใช้บริการยูหานอาจารย์เท่านี้ได้เดอเนาะยิ่งดีบริการเลยเนาะถือว่าเป็นเซตเรียบร้อยแล้วลูกค้าของเขาก็รอเลยในสไตล์ผมสั้นเปิดข้างเนาะเย็นเย,ย็นสบายเลยทรงนี้ขอบใจหลายๆเด้อ